สวัสดีแฟนช่องช็อตคัทเรดเดวิลข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม ผีเก็บชัยเกมอุ่นเครื่องเบรกทีมชาติแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากจัดเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามที่แคริงตันอีกครั้งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยเป็นฝ่ายกำชัยเหนือบาร์นลีย์ทีมระดับลีกวัน 3-0 ในเกมที่เปิดโอกาสให้นักเตะหลายรายได้ลงสนามแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าแมนยูไนเต็ดส่งนักเตะในทีมชุดใหญ่บางรายที่ไม่ค่อยได้ลงสนามฟาดเกือกกับบาร์นลีย์และสามารถคว้าชัยไปได้แบบไม่ยาก โดยในจำนวนขุนพลทีมเจ้าบ้านถูกส่งลงบู๊เป็นตัวจริงประกอบไปด้วยดอนนี่ฟานเดอเบกและอันโตนีโดยเฉพาะรายหลังซึ่งล้างสนามไปนานพอสมควรหลังมีคดีทำร้ายอดีตแฟนสาวสำหรับฟานเดอเบกมิดฟิลด์ดัตช์ได้ลงบู๊ให้ผีแดงในซีซั่นนี้แค่ 21 นาทีเท่านั้นจากการลงเล่นเป็นตัวสำรอง 2 เกม และไม่ได้ถูกใส่ชื่อลงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ อย่างไรก็ดีแม้เกมดังกล่าวจะไม่มีการเผยรายละเอียด แต่สื่อสำนักดังกล่าวเชื่อว่าฟานเดอเบกเป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูไนเต็ดที่คลำเป้าได้ พร้อมกันนี้แมนยูไนเต็ดวางแผนให้คอบบี้ไบนูดาวรุ่งลงเล่นเกมนี้เช่นกันหลังได้รับการบาดเจ็บแต่สุดท้ายก็มีการประเมินว่าเกมดังกล่าวน่าจะยังเร็วเกินไปทำให้เขาไม่มีส่วนร่วม โดยสตาร์วัย 18 ปีพลาดการรับใช้ต้นสังกัดมาตั้งแต่ปรีซีซั่นแพ้เรอัลมาดริด 2-0 โดยเขาเจ็บข้อเท้าหลังลงสนามไปได้แค่ 5 นาทีช็อตคัทเรดเดวิล